นี่ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผม Mek STUDIO มาอยู่กับแมตช์ Bed War นะฮะ Bed War ไม่ใช่ Lucky Block ด้วย ซึ่งผมมาอยู่กับเพื่อนที่โรงเรียนนะฮะ ปันปันนะฮะ นี่เขาอยู่นี่ เอ่อ ผมจะอัพให้ นะฮะ เพื่อนแตกอ๋อยัง นะฮะตาที่ผมไม่รับตานี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ ไม่ได้งอนอะไรนะฮะ ก็คือปวดคลิปอะเออ ขอโทษนะฮะ เรียบร้อยได้สองเม็ด ไป เอาฉาดเอาฉาดแหลกๆนะเนี่ย มันนุ่งน่วง นางเนียง นางนาง โอเค generator ชู โอเค ซื้อดาบเหล็กได้ละ ซื้อที่เพิ่มเลือดดีกว่า เพื่อนเราใส่ฟาร์มวะ น่าจะเป็นปันปันนะปันปันเขาน่าจะไปบุกบ้านใครสักบ้านคนหนึ่งอะ เพราะบ้านเขียวแตกเพราะเพื่อนผมเองนะฮะ ปันปัน เล่นเก่งนะ มือลั่นมือลั่น มันกดเผลอกดไปเดินนะฮะ กะจะแบบโชว์เท่แบบเออ ตอนนี้เขาหายไปไหน โอ้เหลือกันแค่นี้เอง โอ้ my god บุกแม่งเลยด้าน เฮ้ยแดงกับเหลืองสู้กันวะ thank you ผมไล่ค่าย อุ้ย แอคแท็กวะ ไม่ใช่แอคแท็ก เฮ้ยฟันเขามาแล้วนี่ว่ะ ได้ดิบวกดิ แตกหนึ่ง แตกสอง กลับกลับดวนกลับ ไม่น่ารอดไม่น่ารอด เดี๋ยวตัดของเขาเฉยๆ ได้หนึ่งเมตร สองเมตร สองเมตรเท่ากับสี่เมตร โอเคไปซื้อเจ็ตแพดที่ผมยังไม่เคยเล่นดีกว่า <laughs> ตายเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวมาปั๊บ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  เฮ้ยขอเอ็นช้าหน่อย ไม่เก่งนะเนี่ยความรู้สึกอะ เอาวะ ขอแตก เสีย เสียเงินไปเลย เอ้ยจริงมันไม่ได้เงินดิ มันเรียกว่าเหล็ก ซื้อธนูมาสักนัดก็อย่างดีอุ้ยอุ้ย นี่ ยิงได้ก็ยิงดู โอ้ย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  บิ๊กโอ้ยนี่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 ไงนี่ไงเฮ้ยอะไรอ่ะ ใครยิงไม่โดน เฮ้ยมันเล่นเก่งนะ มันเล่นเก่งแบบ
เมฆเมฆ เมฆรับโทรศัพท์แป๊บนึงบอก
เรียบร้อยเพื่อนผมแตกค่ะ โอ้โห โอเค เท่นครั้งกดไป เอาเพื่อนผมกลับอีกกับล็อบบี้โอเคเพราะผมมันมือเร็วค่ะ เอาจริงๆเขาเป็นลูก clan ใน Blox Fruits นะฮะ ใครสนใจเข้า clan เอ่อชื่อว่า Demon Demon of เอ่อ Darkness นะฮะ ใครอยากเข้าเข้ามาได้เลย บอกไอดีมาแค่นั้นนะครับจะ add ไป พอ add ไปเสร็จปุ๊บ ก็จะ
เมื่อกี้เหมือนโปรเลย
เสร็จเรียบร้อยครับผมก็จะเชิญมาให้มา เล่น Blox Fruits ถ้าเข้า clan แบบเล่น Lucky Block เลยดีไหม ฮะ เมื่อน มาปันผมอะเก่ง เอาจริงๆเลิก ผมอยากเลิกเป็นนักล่าค่าหัวนะ ไหนนักล่าหัว นักล่านักล่าเนี่ย นัก เอาจริงๆตัวเนี้ยต้องเป็นสายแบบ พี วี พี เลยอะแบบ พี วี พี เต็มๆอะ บอกราค่าหัวนะคะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ปันผมมาแล้วมีผู้หญิงอยู่ด้วย จีบแม่งเลยไหม
เออว่าไงท็อป
เสียงอะไรอะ
เออเออเออเดี๋ยวกูไป
ก่อนอื่นหา lucky block นะ เริ่มต้นถ้าเราได้ lucky block คือเราได้เปรียบครับ อืมเราน่าจะต้องไปเอาเพชรก่อนนะครับดูท่า ไปเอาเพชรก่อนเลยแล้วกันเพราะตรงนั้นก็มี lucky block ไง ผมเลยอยากได้ lucky block นี่กดยาวๆแบบนี้ แปะแปะ โอ้สมองสมองไปเบอร์อะไรเนี่ยมัน ping อ่ะ โอ้โหเขาขุดได้ละ เฮ้ยเพื่อนมันท้าว่ะ เพื่อนท้าเกิน หกบอกมา กันเตียงกันเตียง อยากได้ของแบบดีๆอ่ะมันจะมี huge lucky block อยู่อ่ะนั่นแหละโคของโคตรดีเลยอ่ะอันนั้นอ่ะ มันจะสุ่มดาวแต่ไอของ lucky airdrop อ่ะ super lucky อ่ะสีม่วงอ่ะนั่นแหละมันจะสุ่มได้แต่อันนั้นอ่ะ แต่มันได้ drop หลายอย่างเลยเนาะ ได้หลายอย่าง บอกเลยของโคตรดีอ่ะ อีกนิดเดียวจะถึงอยู่แล้ว ยากนะยาก นะ บอก ทุกอย่างหายากหมดครับ ไม่มีอันไหนที่หาง่ายหายาก บล็อกมันมันมันยากตรงที่ว่าเราลืมคิดถ้าเราเป็นเด็กที่ลืม ถ้าสมมติผมเป็นเด็กที่ลืม นะฮะนั่นแหละคือจบชีวิตจบเลย คือมันจะยากต่อกับกับกับการลำบากที่มา เพื่อนแย่งนะฮะว้าวได้ตั้งหก ว้าวมีคนมา ว้าวเขาได้ดาบดี ว้าวเราเกือบตายว้าว <laughs> อะไรเนี่ยอะไรของผมเนี่ย คือคือตัวเองต้องดีใจหรือตัวเองต้องเสียใจ ผมเลยปรับตัวไม่ถูก โอเค มาประมาณนี้ ก็เอามาประมาณนี้ แล้วก็จะไปขุด lucky block ตรงนั้นกันนะครับมุง วัด โอ้ยเกือบแตก โอโอ อ้าวโอโอ เดี๋ยวขอลองความช่วยเหลือหน่อย ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ โอปีสวอม ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ติดตามตอนต่อไปของ Bed War